वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอการทำนายวันทั้ง 7 วัน ประจำวันที่ 11 ถึง 20 พฤษภาคม ปี 2565 จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก เกณฑ์การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ต้องทำนู่นทำนี่จัดการนู่นนี่นั่น ถึงจะได้เงินก้อนเข้ามาค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังที่สุด ความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการปวด ระมัดระวังอุบัติเหตุค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวดคือการทรมานใจ การพลัดพรากการจากลา การเลิกลา การห่างเหินกับคนรักกับคู่ครองค่ะ เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าที่ต้องทำแต่จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ โชคจากที่อยู่อาศัย บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้านซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชค เกณฑ์การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่เหลือเก็บได้มาจ่ายไป อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่รถคันใหม่อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆจะมีเข้ามา แต่บางครั้งจุดจบคือจุดเริ่มต้นใหม่เสมอค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังอาจจะไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หัวใจลึกๆคือความเจ็บปวดคือการทรมานใจ เก็บซ่อนบางสิ่งไว้อยู่ภายในค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเรา ระวังรถไฟชนกันค่ะ ผู้ชายผิวสองสีจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้อาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเองสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ สรุปสำหรับคนวันอาทิตย์ที่ช่วงประจำสัปดาห์วันที่ 11 ถึง 20 พฤษภาคม เกณฑ์ของความรัก คนโสดอาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีความเจ็บปวด ความพลัดพราก การจากลากับคนที่รัก ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ เกณฑ์การงานระมัดระวังความผิดหวัง งานที่ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ เกณฑ์การเดินทางไกลดีจะมีโชคจากเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี จะมีโชค มีสิ่งที่ดีๆ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ หรือหญิงอาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้อง มีบุตรงานมั่นหมาย คนหญิงหรือชายจะมีโชค มีสิ่งที่ดีๆ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามา 4-5 แสนล้าน2ล้าน เกณฑ์เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาอาจจะเป็นโชคลาภก็เป็นไปได้ค่ะต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ค่ะ เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่ช่วงนี้โชคลาภก็ยังคงสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ จะมีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภโชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจกงล้อแห่งความสุขจะพัดพาไปพบกับสิ่งที่ดีๆ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้เอกสารต่างๆ ที่เราต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะเป็นเอกสารการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การพบปะการเจรจาจะประสบความสำเร็จค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร ช่วงนี้อยู่กับเกณฑ์การรอคอยค่ะ เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิกจะเข้ามาในมือค่ะ การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานความรักทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ จะได้ เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลต่างประเทศ อาจจะเป็นงานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาในมือค่ะ โชคลาภก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ร่ำรวยปังๆในสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ หากใครมีคู่จะมีโชคกับเรื่องของความรัก ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน อยู่กับการรอคอย การรอคอยนั้นจะประสบความสำเร็จ การปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การงานจะประสบความสำเร็จ การเดินทางไกลดี มีสิ่งที่ดีๆ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงระมัดระวังด้วยค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการคนในเครื่องแบบที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีข่าวการเจ็บการเป็นระมัดระวังด้วยค่ะเหนื่อยกับอุปสรรคเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะบางครั้งลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจแต่บางทีก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขจัดการในเรื่องนั้นได้ค่ะจะได้ร่วมงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานกินเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานแสดงความยินดีค่ะจะมีโชคจากคนผิวสองสีคนผิวสองสีจะนำโชคมาให้ค่ะคนผิวสองสีนี้เป็นได้ทั้งหญิงและชายค่ะยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอุปสรรคปัญหาจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะมีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าอาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับบ้านรถที่ดินก็เป็นไปได้ค่ะมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลบุญบารมีที่สะสมไว้ทำไว้จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะยังคงเบื่อหน่ายกับบริวารบริวารไม่ได้ดังใจบริวารไม่ได้ตามเป้าหมายบางทีเราอาจจะทำสำเร็จแต่บริวารคนรอบข้างยังคงไม่ได้ดังใจเพราะฉะนั้นต้องมีสติในการจัดการในทุกสิ่งค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำสัปดาห์นี้เกณฑ์การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภและอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่คนมีคู่อาจจะมีการทะเลาะวิวาทมีเรื่องเศร้าๆลึกๆในหัวใจค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบทุกอย่างจะผ่านพ้นจะคลี่คลายแต่บริวารไม่ค่อยได้ดังใจค่ะการเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุสุขภาพที่ไม่ดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยพลังของคุณเองค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นคนสูงขาวจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้ายมารร้ายของไม่ดีสิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภเกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นทุกอย่างจะมีชัยชนะเหนือศัตรูเหนือคนคิดร้ายค่ะสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังที่สุดความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ค่ะแต่บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องพบเจอหากทำอะไรไว้ในอดีตช่วงนี้จะต้องรับผลกรรมนั้นค่ะหากเราทำดีก็คือคิดไว้เลยสิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาแต่หากทำไม่ดีไว้ช่วงนี้คือการชดใช้ในสิ่งที่ทำไปค่ะการงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนค่ะเงินก้อนเงินตกเบิกเงินจากธนาคารเงินจากแหล่งเงินกำลังจะมีเข้ามาในมือการแลกเปลี่ยนในบางอย่างแล้วได้เงินก้อนเข้ามาค่ะระมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นลูกหนี้ไม่ได้ดังใจตามหนี้ไม่ได้ช่วงนี้เกณฑ์การเงินมีเยอะจ่ายเยอะค่ะ และอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบงานหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันคนอายุน้อยลูกเด็กบริวารจะนำความรักนำโชคมาให้ค่ะเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือเอา Mahadevi บอกจะติดขัด คือบางทีเงินก้อนเข้ามาแต่ภาระค่าใช้จ่ายเราก็อาจจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังการใช้จ่ายไว้ด้วยค่ะอย่าเผลอเลยนะคะงานแม้จะเหนื่อยแม้จะยากแต่จะมีคนเข้ามาช่วยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะแต่สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังก็ยังคงเป็นไปไม่ได้ยังมีความผิดหวังแล้วห่างไกลกับความเป็นจริงค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำสัปดาห์นี้เกณฑ์งานแม้จะเหนื่อยแม้จะยากแต่คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคประสบความสำเร็จไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้อีลุงตุงนางในเรื่องของความรักค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ระมัดระวังลูกหนี้ที่ไม่ได้ดั่งใจค่ะเงินก้อนก็จะเข้ามาในมือค่ะการเดินทางไกลปลอดภัยดีสุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักงานสุมรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาที่ต้องแก้ไขผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจอาจจะนำอุปสรรคปัญหามาให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาบูชาองค์พระศิวะขอพรจะประสบความสำเร็จค่ะการเจรจาการพูดคุยกิจการการงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลายจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาคนอายุน้อยลูกบุตรบริวารจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับงานด้านต่างประเทศเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะสับสนกับสองทางที่ต้องเลือกไปไม่ไปเอาไม่เอาอยู่ไม่อยู่คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจยังไม่มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีอย่าสับสนค่ะเงินจะมีเข้ามาแต่ไม่เยอะอาจจะเป็นเงินที่เล็กน้อยรายได้พิเศษจะมีเข้ามาค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะคิดมากวิตกกังวลใจหลายสิ่งหลายอย่างที่มีเข้ามาที่ทำให้คุณต้องทำต้องจัดการแต่จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสารการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้เอกสารต่างๆที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะระมัดระวังสิ่งชั่วร้ายมารร้ายของไม่ดีสิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะจะได้เดินทางไกล หรือคนทางไกลจะเดินทางมาหาค่ะหัวใจคือความเจ็บปวดคือความทรมานใจการพลัดพรากการจากลามีเรื่องทุกข์ทรมานใจกับเรื่องของความรักค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำสัปดาห์นี้เกณฑ์การเงินจะมีเข้ามาแต่ไม่เยอะอาจจะเป็นเงินที่เล็กน้อยหรือรายได้พิเศษเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ติดขัดค่ะแต่มีเพียงเล็กน้อยที่จะได้พอใช้จ่ายเท่านั้นค่ะส่วนในเรื่องของความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้มีเรื่องทุกข์ทรมานใจคนโสดอาจจะเศร้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนมีคู่อาจจะเลิกลาหรือพลัดพรากจากกันค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานมีอุปสรรคปัญหากับผู้ใหญ่เรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นการเดินทางไกลปลอดภัยดีสุขภาพระวังความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การงานไม่ได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะช่วงนี้งานจะล้มเหลวงานจะไม่ได้ดังใจสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังบริวารไม่เป็นดังใจค่ะแต่ทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้จะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคในการงานค่ะความรักระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะอุปสรรคยังคงเยอะยังมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมีสิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จค่ะระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดเกณฑ์สุขภาพระมัดระวังด้วยค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือเพราะฉะนั้นจะมีคนทางไกลเดินทางมาหาค่ะเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะระมัดระวังคนสูงขาว หุ่นใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจคนอายุน้อยลูกเด็กบริวารจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะอุปสรรคปัญหาจะสามารถแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้แต่ลึกๆในใจในเรื่องของความรักมีความเศร้าทรมานใจกับความรักค่ะแต่ทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้แม้จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับรักซ้อนซ่อนรักก็ตามแต่คุณจะ ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะเพราะความรักของคุณมันคือบ่วงชะตากรรมของคุณเองที่คุณต้องพบเจอค่ะมีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งหากคุณมีสติแล้วก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้คุณจะแก้ไขจัดการทุกเรื่องราวไปได้เช่นกันค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้เกณฑ์การเงิน ก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้การงานแม้บริวารไม่ได้ดังใจแม้บางสิ่งไม่ได้ตามเป้าหมายแต่ในเมื่อคุณมีความพยายามคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการและประสบความสำเร็จไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้จะมีเรื่องทุกข์ทรมานใจการพลัดพรากการจากลาความทุกข์คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่หากใครที่มีคู่อาจจะมีเรื่องระหองระแหงในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นมีสติค่ะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยการเดินทางไกลไม่ได้มีอุบัติเหตุค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ จะมีโชคจากคนผิวขาวทางไกลต่างชาติต่างภาษา โชคจากทางไกลจะมีเข้ามาค่ะ และจากคนผิวสองสีก็จะได้ ช่วงนี้โชคจะมาจากบุคคลนะคะ ยังคงเหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทุกข์ทรมานใจ คิดมากหลายสิ่งหลายอย่างที่มีเข้ามาค่ะ อยู่กับการรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร รู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังที่สุดคือความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ แต่บางครั้งสิ่งที่คิดก็ไม่เป็นดังเป้าหมายค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้ายของไม่ดีคนไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล การงานก็ยังคงเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าในช่วงขณะนี้ เกณฑ์ของความรัก คนที่รักจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ทุกข์ทรมานใจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคอยคุ้มครอง จะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ แม้จะเป็นทุกขลาภก็ตามค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร อาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังสิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะคะ อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพัน เพราะฉะนั้นเดินทางไกลหรือทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การเงิน จะได้โชคจากบุคคล สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่มันเป็นทุกขลาภเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้อีลุงตุงนางมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก แม้แต่การงานผู้ใหญ่จะนำอุปสรรคปัญหามาให้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าการงานความรักการเงิน ช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์จะเจออุปสรรคใหญ่จะแก้ไขปัญหาได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองค่ะ การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ สรุปครบแล้วทั้ง7วัน หวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จขอบคุณค่ะ